สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือทุกวันนี้เราไม่สามารถแยกเวลาส่วนตัวกับเวลาทำงานออกจากกันได้เด็ดขาดเหมือนสมัยก่อนนะคะเพราะว่าเทคโนโลยีทำให้เราใกล้ขึ้นค่ะสามารถติดต่อสื่อสารได้ตลอดเวลาโดยมีอินเทอร์เน็ตเป็น ตัวเชื่อมนั่นเองนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นคือเราต้องรู้จักสร้างสมดุลในการใช้ชีวิตและการทำงานซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านทรัพยากรมนุษย์บอกไว้ค่ะว่าเราสามารถนำเรื่องของชีวิตส่วนตัวกับชีวิตการทำงานมาอยู่รวมกันได้แต่ต้องรู้จักจัดการเวลารวมถึงต้องรู้จักบริหารจิตใจเพื่อให้เราไม่เครียดจนเกินไปนะคะไปฟังบทสัมภาษณ์พิเศษนี้กันกับคุณอภิวุฒิ พิมลแสงสุริยาผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ค่ะ
ถ้าเราได้งานที่เราชอบนี่นะ เราจะไม่รู้สึกว่าเราทำงานเลยใช่ไหมครับงั้นทำไงให้งานกับชีวิตเนี่ยมันมาอยู่ด้วยกันงั้นสิ่งแรกที่ควรทำเลยก็คือเราควรรู้ว่าเราชอบงานอะไรอ่ะ เพราะว่าถ้าเราทำงานที่เราชอบเราก็จะสนุกกับมันเวลาเราทำเราก็จะไม่ได้รู้สึกว่าโหนี่มันเป็นงานที่เราต้องทำเราต้องตื่นมาทุกวันตอนวันจันทร์ต้องมาทำงานเลยเพราะเหมือนเวลาเราทำอะไรที่เราชอบเนี่ยเราก็จะมีพลังอยากจะทำใช่ไหมครับเพราะนั้น step ที่1คือจะดีมากๆเลยถ้าเรารู้ว่าเราชอบอะไรและมีโอกาสได้ทำงานที่เราชอบแต่ว่าถ้าโชคไม่ค่อยดีคือเรายังไม่มีโอกาสทำงานที่เราชอบไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆนะงั้นอันที่2เราลองมองหางานหรือว่ามองหาลักษณะนายจ้างที่เขาอนุญาตให้เอา work กับ life มาผสมกัน เดี๋ยวนี้มันมีเทรนด์แบบนี้เยอะแยะมากมายเลยเช่นในที่ทำงานต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเคยเห็นใช่ไหมครับที่เป็นออฟฟิศแล้วก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีเครื่องเล่นอะไรอยู่ในออฟฟิศต่างๆเพราะว่าเขาอยากให้เรารู้สึกว่างานกับที่บ้านมันก็อยู่ด้วยกันได้งานกับชีวิตที่จะสนุกก็อยู่ด้วยกันได้ เรื่องของ EQ เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับเราต้องเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการอารมณ์ของตัวเอง สิ่งเร้านี่มันมีอยู่มากมายความกดดันมันมีอยู่มากมายเราคงไปควบคุมมันได้ยากนะครับสิ่งเร้าที่เกิดขึ้นภายนอกความกดดันที่องค์กรมีให้กับเราสิ่งที่หัวหน้าเป็นลักษณะพฤติกรรมของหัวหน้าสิ่งพวกนี้เราเปลี่ยนแปลงแกได้ยากเราไป control มันได้น้อยใช่ไหมครับงั้นเรากลับมาดูตัวเองว่าเราบริหารจัดการอารมณ์เราได้ดีหรือเปล่าเราเป็นคนที่ปี๊ดเร็วไหมเป็นคนใจร้อนหรือเปล่าเป็นคนคิดยังไงพูดอย่างนั้นโดยไม่ได้กลั่นกรองวิธีการพูดเลยหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องฝึกอย่างแรกเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องมี EQ สมัยก่อนเราพูดแต่ IQ ใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะพบว่า EQ เป็นเรื่องสำคัญนะครับอันที่1อันที่2เราต้องทำงานให้มันเร็วขึ้นเพราะว่าในโลกของดิจิตอลเนี่ยหรือในโลกของ เทคโนโลยีเนี่ย แต่ก่อนนี้เรารออะไรได้นานกว่านี้นะลองสังเกตไหมเดี๋ยวนี้เรากดโทรศัพท์นิดนึงมันหมุนหมุน 2-3 รอบเรารู้สึกว่าช้าแล้วงั้นในการทำงานเราก็ต้อง speed ตัวเองให้เร็วขึ้นเวลานายสั่งงานเวลาเพื่อนจะ ส่งงานมาให้เราเขาคาดหวังที่เราจะตอบกลับไป อันนี้เราต้องตอบสนองเร็ว งั้นเราต้องเป็นคนที่รู้จักที่จะ speed up ตัวเอง วิธีการบริหารจัดการความเครียดคืออันที่หนึ่งเราต้องหาทางระบายมัน ครับแต่ว่าระบายแบบไม่ใช่คนเสียสติ บ้าไปเลยอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับงั้นเวลาระบายเนี่ยเราก็ต้องหาทางที่จะระบายเราอาจจะระบายกับเพื่อนเราอาจจะระบายกับที่ปรึกษาหรือเราอาจจะระบายผ่านกิจกรรมบางอย่างคนบางคนพอเครียดมากๆอยากจะไปออกกำลังกายเพราะว่ารู้สึกว่าการออกกำลังกายมันเป็นวิธีการระบายออกซึ่งความเครียดอย่างหนึ่งงั้นอะไรก็ได้แต่มองหาสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับเรานะครับอันที่สองก็คือว่าหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเราควบคุมมันไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามัวแต่ไปคิดกังวลว่าทำไมรถติดทำไมหัวหน้าเป็นอย่างนี้ทำไมองค์กรไม่ทำอย่างนี้คือเรามีคำถามแต่ทำไมทำไมแต่เราไม่มีทางออกเนี่ยโอกาสที่เราจะเครียดก็มีมากขึ้นเพราะเราคิดในสิ่งที่เราไม่มี control งั้นเราเอากลับมาใหม่เรามามองในสิ่งที่เรามี control ดีกว่าแปลว่าไม่ว่าสภาพแวดล้อมมันจะเป็นยังไงไม่ว่ารถมันจะติดเจ้านายเป็นยังไงประเทศชาติเป็นยังไง เรามองว่าเราอะทำอะไรได้บ้างใช่ไหมครับงั้นเรามองที่ action ของเราและเวลาเรามองที่ action เนี่ยเราคิดว่าเราทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วส่วนผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนี่ยเรา มีโอกาสควบคุมมันได้น้อยดังนั้นเราสนใจที่ action ของเราเราทำเต็มที่พอทำเสร็จปุ๊บเรามีความสุขที่เราได้ทำแล้วผลลัพธ์เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าผลลัพธ์มันไม่ดีเราก็ถือว่ามันเป็น feedback ที่จะเอากลับมาปรับปรุงครั้งต่อไป